สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคย พร้อมกับนิยายรักเรื่อง เพลงรักเสน่ห์ร้อน วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 15 ค่ะ ตามมาดูเรื่องวุ่นๆของสองสาวพัซเซิลเกิร์ลกับบอสหนุ่มทั้งสองของเธอด้วยกันนะคะ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่ 15 ธัญญาและณัฐิชามา fitting เสื้อผ้าที่จะต้องใส่ในการถ่ายทำ MV และอัลบั้มภาพ เพื่อให้มั่นใจว่าใส่ได้พอดีไม่ต้องมีการแก้ไข เสื้อผ้าที่ทางสไตลิสต์จัดมาให้สองสาวลองสวมใส่นั้น มีมากมายหลายแบบ ต้องใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง กว่าจะลองเสื้อผ้าเหล่านั้นได้ครบ เมื่อลองชุดเสร็จ ทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะกลับไปที่พัก โดยจะแวะกินอาหารกลางวันด้วยกันก่อน ในช่วงนั้นเอง ทีมงานก็ได้นำสคริปต์รายละเอียดของการถ่ายทำ MV มาให้ณัฐิชาพร้อมกับแจ้งให้พวกเธอทราบว่าสองสาวพัซเซิลเกิร์ลจะต้องเดินทางไปถ่ายทำ MV และอัลบั้มภาพในอีก2 วันข้างหน้านี้ จากนั้นทั้งคู่ก็ชวนกันไปกินอาหารอร่อยที่ร้านอาหารชื่อดัง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบริษัทมากนัก ระหว่างที่กำลังนั่งรออาหารอยู่นั้น ทั้งคู่ก็นั่งคุยกันไปด้วยเพื่อเป็นการฆ่าเวลา และหัวข้อการสนทนาในครั้งนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของสองหนุ่มหล่ออย่างเมคินและอินทัศน์ ธัญญาฉันมีเรื่องจะเล่าให้คุณฟังด้วยค่ะ คุณจำเรื่องที่คุณแนะนำให้ฉันทำเมื่อวานนี้ได้ไหมคะ จำได้สิคะ ทำไมคะ หรือว่าเมื่อคืนนี้ ณัฐิชาพยักหน้า ใช่ค่ะ เล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ณัฐิชาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อคืนนี้ให้ธัญญาฟังโดยไม่ปิดบัง ธัญญาหัวเราะชอบใจเมื่อฟังจบ อีกทั้งยังเอ่ยปากชมอีกฝ่าย คุณเก่งจริงๆเลยค่ะทิชา ฉันไม่คิดว่าคุณจะกล้าทำตามคำแนะนำของฉันนะคะ ว่าแต่คุณตั้งใจเตะตรงจุดยุทธศาสตร์ของเขาจริงเหรอคะ ตอนนั้นมันฉุกละหุกค่ะ คิดแต่ว่าต้องเอาตัวรอดให้ได้ ก็เลยยันออกไป ฉันไม่ได้หันมาดูผลหรอกนะคะว่าเขามีอาการอย่างไร ฉันรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำซะก่อน แต่เขาก็คงจะเจ็บมากเหมือนกัน ร้องเสียงดัง แถมด่าเป็นไฟแลบเลยค่ะ ตอนนั้นฉันกลัวมากเลยนะคะ และฉันต้องขอโทษคุณด้วย ที่บอกความจริงกับเขาไปว่า คุณเป็นคนแนะนำให้ฉันใช้วิธีนี้ ฉันคิดว่าเขาจะต้องไปต่อว่าคุณแน่เลยค่ะ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ถ้าคุณทัศน์เขาจะมาต่อว่า ฉันก็มีวิธีรับมือเขาค่ะ น่าเสียดายที่ฉันไม่มีโอกาสได้เห็นฉากสำคัญนั้น ฉันว่าเขาคงจะเข็ดไปอีกสักพักละค่ะ ขอให้จริงเถอะค่ะ ฉันเกรงว่าแทนที่เขาจะเข็ด เขาจะหาทางแก้เผ็ดฉันนี่สิคะ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็เห็นทีจะแย่ ไม่ต้องกลัวค่ะ ฉันคิดว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษมากพอ ที่จะไม่ทำอะไรคุณโดยที่คุณไม่เต็มใจ ฉันหมายความว่าทำแบบหักหาน้ำใจกันนะคะ ฉันก็ภาวนาขอให้มันเป็นแบบนั้น มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ คุณลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณทัชจะทำอะไรคุณจริงๆ คุณไม่มีทางรอดมาจนถึงป่านนี้หรอกค่ะ โอกาสก็เอื้ออำนวยออกซะขนาดนั้น นอนก็นอนห้องเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นอนเตียงเดียวกันก็เถอะ ทิชา ถ้าคุณไม่อยากให้เขาเอาเปรียบคุณแล้วก็ ฉันขอแนะนำว่าคุณจะต้องออกแนวโหดๆหน่อย ยังไงคะ ก็เวลาที่เขาจูบคุณ หรือว่าคุณพลาดท่าเสียทีเขา คุณก็ให้รางวัลจูบนั้นด้วยวิธีนี้ค่ะ กำหมัดเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ชกออกไปให้เต็มแรงเลยค่ะ ฉันรับรองว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลแน่นอน ธัญญาทำท่าประกอบให้เธอดูด้วย คุณหมายถึงนอกจากฉันจะต้องระวังตัวแล้ว เมื่อใดก็ตามที่ฉันพลาด ฉันจะต้องโหดเข้าไว้ใช่ไหมคะ ธัญญาพยักหน้า พร้อมกับกล่าวยืนยันคำตอบอีกครั้ง คุณเข้าใจถูกต้องแล้วค่ะ คุณจะต้องปรับเปลี่ยนมาเล่นบทผู้หญิงที่เข้มแข็ง ไม่ยอมให้ผู้ชายมารังแกได้ง่ายๆ ฉันรับรองเลยค่ะว่าวิธีนี้ได้ผลแน่นอน ได้ค่ะ ฉันจะทำตามที่คุณแนะนำ ต่อไปนี้ ฉันจะโหดเข้าไว้ เธอพูดพร้อมกับกำหมัดมาตรงหน้าของธัญญา ใช่เลยค่ะ ต้องแบบนี้ล่ะค่ะ ถึงจะจัดการผู้ชายมือไวอย่างคุณทัศน์ได้ ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำ ยินดีเสมอค่ะ คุณปรึกษาฉันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ ฉันจะเป็นเทรนเนอร์ให้คุณเอง ค่ะ แล้วคุณล่ะคะธัญญา เมื่อคืนคุณได้คำตอบที่ต้องการหรือยังคะ ยังไม่ 100% ค่ะ แต่ฉันมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าเขาเคยมีเซ็กกับผู้หญิง คุณทราบได้ยังไงคะ คงไม่ใช่เพราะว่าเขาทำอะไรกับคุณแบบนั้นหรอกนะคะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ จากนั้นธัญญาก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ณัฐิชาฟัง หญิงสาวฟังแล้วก็ขำ ดีนะคะที่คุณรอดมาได้ นั่นสิคะ แต่ฉันก็จะไม่ละความพยายามหรอกนะคะ ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบผู้หญิง แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปคะ ถ้ามีโอกาส ฉันก็จะพิสูจน์อีกค่ะ ระวังจะได้คำตอบอีกทีก็ตอนที่ตกเป็นของเขาไปแล้วนะคะ เข้าทางกันเลยนะคะนั่นน่ะ อะไรนะคะ ณัฐิชาอุทานออกมาด้วยความตกใจกับความคิดของอีกฝ่าย คุณไม่ต้องทำเสียงตกอกตกใจขนาดนั้นหรอก ฉันล้อเล่นค่ะ คุณล้อเล่นได้เหมือนจริงมากเลยนะคะ ฉันถามอะไรคุณอย่างได้ไหมคะธัญญา คุณเปิดเผยความรู้สึกของคุณ และแสดงออกอย่างเปิดเผยแบบนี้กับผู้ชายทุกคนหรือเปล่าคะ ธัญญายิ้มให้ณัฐิชาก่อนที่จะตอบข้อซักถามของเธอ คุณจะเชื่อฉันไหมคะทิชาว่านี่คือครั้งแรกที่ฉันเป็นฝ่ายรุกก่อน เพราะเมฆเป็นผู้ชายที่ฉันชอบ ฉันจึงกล้าที่จะแสดงความรู้สึกของฉันให้เขาได้รับรู้ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะทำแบบนี้กับใครก็ได้ ไม่ใช่ผู้ชายทุกคน แต่ต้องเป็นเมฆคนเดียวเท่านั้น คำตอบของธัญญาเรียกรอยยิ้มของณัฐิชา เพราะคำตอบของอีกฝ่ายนั้น ตรงกับที่เธอคิดไว้ เมื่ออาหารมาเสิร์ฟ ทั้งสองสาวก็ลงมือกินอาหาร กินกันไปได้สักพัก ธัญญาก็อุทานขึ้นมาว่า เกือบลืมไปเลย ณัฐิชาถามด้วยความสงสัย ลืมอะไรคะ ก็ลืมโทรไปป่วนใครบางคนนะสิคะ ธัญญาไม่จำเป็นต้องบอกรายละเอียด ณัฐิชาก็รู้ได้ทันทีว่า เธอกำลังจะโทรไปป่วนใคร ธัญญาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดเบอร์ของคนที่เธอต้องการ และเป็นเบอร์ส่วนตัวของเขาที่น้อยคนนักจะรู้ คงจะมีแต่เพื่อนสนิทและญาติของเขาเท่านั้น ที่รู้เบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์นี้ ก่อนหน้านี้ธัญญาได้แอบกระซิบถามเบอร์มือถือส่วนตัวของเมกินจากอินทัศน์ เมื่อเมกินรับสาย เธอก็พูดเสียงหวาน ราวกับกำลังพูดคุยอยู่กับสุดที่รักของตนเอง ที่รักคะ เที่ยงกว่าแล้ว คุณอย่าทำงานเพลิน จะลืมกินอาหารกลางวันนะคะ ฉันเป็นห่วง เมกินได้ยินเสียงตามสาย เขาก็จำได้ทันทีว่าเป็นเสียงของใคร จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตัวร้ายของเขา คุณว่างมากหรือไง ถึงได้โทรมากวนประสาทคนอื่นแบบนี้ ผมไม่มีเวลาว่างอย่างคุณหรอกนะ มีงานอีกมากมายที่ผมจะต้องทำ ที่ฉันโทรมา ก็เพราะฉันเป็นห่วงคุณ เกรงว่าคุณจะทำงานเพลินจนลืมกินอาหารมื้อเที่ยง ก็เลยโทรมาเตือนค่ะ แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ฉันชวนทิชามาว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้พวกเรานั่งอยู่ที่สระว่ายน้ำของคอนโดณัฐิชาทำตาโตกับคำพูดโกหกของธัญญาพร้อมกับพยายามที่จะกลั้นเสียงหัวเราะ เมกินได้ยินเสียงอุทานของธัญญาดังเข้ามาในโทรศัพท์ ว้าว หล่อจัง ทิชาคุณดูสิคะ ผู้ชายคนนั้นหุ่นดีดีนะคะ ซิกแพคสวยซะด้วย ธัญญาแกล้งพูดดังๆขึ้นมา ทั้งที่ตอนนี้เธอและณัฐิชาไม่ได้อยู่ที่สระว่ายน้ำตามที่บอกเมคินแต่อย่างใด แต่นั่งอยู่ภายในร้านอาหารชื่อดัง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบริษัทมากนัก เมคินได้ยินเสียงที่ธัญญาพูดกับณัฐิชาอย่างชัดเจน ก็รู้สึกไม่พอใจที่เธอหันไปสนใจผู้ชายอื่น แถมยังพูดชื่นชมให้เขาได้ยินอีกด้วย คุณพูดว่าอะไรนะธัญญา เมคินถามเสียงเครียดกลับไป ไม่มีอะไรหรอกค่ะฉันแค่เห็นหนุ่มหล่อหุ่นดีมาว่ายน้ำที่นี่แค่นี้ก่อนนะคะที่รักความหล่อของผู้ชายมันกระแทกสายตาฉันขอดูให้ชัดๆก่อนดูไปคุยกับคุณไปด้วยฉันไม่ค่อยจะมีสมาธิค่ะบ๊ายบายจากนั้นก็วางสายเมคินได้แต่ตะโกนกลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนธัญญา แต่ไม่ทันซะแล้วเพราะเธอวางสายไปเรียบร้อยเมคินได้แต่หงุดหงิดอารมณ์เสียอย่างพูดกันไม่รู้เรื่องก็วางสายไปซะละหลังจากธัญญาวางสายณัฐิชาและธัญญาก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน ณัฐิชาอดที่จะถามธัญญาไม่ได้ว่าทำไมเธอจึงบอกเมคินไปเช่นนั้น มันเป็นวิธีกระตุ้นต่อมหึงของใครบางคนค่ะ คุณจะนำไปใช้บ้างก็ได้นะคะฉันไม่สงวนสิทธิ์ณัฐิชาหัวเราะชอบใจ ธัญญาคุณเป็นคนอารมณ์ดีรวมถึงมองโลกในแง่ดีและมักจะทำอะไรที่ใครคาดไม่ถึงเสมอแน่อยู่แล้วค่ะและนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เราไม่แก่เร็วยังไงล่ะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเขาหึงคุณหรือเปล่าไม่ยากหรอกค่ะถ้าเขารีบแจ้นกลับมานั่นก็หมายความว่า สิ่งที่ฉันพูดคงจะทำให้เขากระเทือนได้บ้าง อาจจะไม่ถึงกับหึงฉัน แต่ถ้าเขายอมทิ้งงานของเขากลับมาหาฉันแล้วก็ ฉันก็คืบหน้าไปได้อีกขั้นหนึ่งค่ะ ดูคุณเป็นผู้หญิงที่เปิดเผยและกล้าที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองให้เขาได้รับรู้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องเสียหายนี่คะการที่เรารักหรือสนใจใครสักคน เราก็ควรที่จะบอกให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกของเรา ฉันไม่ถือว่าเป็นเรื่องน่าอายนะคะ คุณเองก็เหมือนกันนะทิชาเมื่อใดก็ตามที่คุณรักใครสักคนอย่ากลัวที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปให้เขาได้รับรู้ ณัฐิชาถอนหายใจออกมาก่อนที่จะตอบฉันคงไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกค่ะ ธัญญาเอื้อมมากุมมือของณัฐิชาเอาไว้ เมื่อถึงตอนที่คุณรักใครสักคนจริงๆและไม่กล้าที่จะบอกเขาแล้วก็ฉันจะช่วยคุณเองค่ะฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณรวมทั้งจะแบ่งปันความกล้าของฉันให้คุณครึ่งหนึ่งฉันรับรองว่าความกล้าหาญของฉันบวกกับความรักที่คุณมีให้เขามันจะทำให้คุณกล้าเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของคุณให้เขาได้รับรู้ฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะเมื่อถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ คุณจะต้องบอกฉันนะ ค่ะฉันรับปากคุณถ้าฉันรักใครสักคนฉันจะมาบอกคุณเป็นคนแรก ทั้งคู่ยิ้มให้กันและกันอย่างสดใส ก่อนจะชำระค่าอาหารมื้อนั้นและชวนกันกลับที่พัก หลังจากที่เมคินวางสายจากธัญญาเขาก็ทำท่าทางฮึดฮัด โชคดีที่หญิงสาวโทรมาตอนที่เสร็จสิ้นการประชุมไปแล้วดังนั้นภายในห้องประชุมจึงเหลือแต่เขาและอินทัศเพียงสองคนเท่านั้น ธัญญาโทรมาหานายเหรออินทัศเอ่ยถาม ใช่ สาวโทรมาหาแทนที่นายจะดีใจทำไมถึงทำหน้าเหมือนคนกำลังปวดท้องเธอโทรมาทำไม ก็ไม่มีอะไรแค่กวนประสาทน่ะ มิน่าล่ะนายถึงได้ทำหน้าแบบนี้ว่าแต่ธัญญาพูดอะไรบ้าง ก็โทรมาเตือนให้ฉันกินมื้อเที่ยง ก็ไม่เห็นจะกวนประสาทตรงไหนออกจะหวังดีด้วยซ้ำ แล้วนายไม่พอใจอะไรเธอตรงไหนเหรอ อินทัศน์ปิดแฟ้มงานตรงหน้าแล้วหันมาสนใจเพื่อนรักอย่างจริงจัง ก็ฉันถามว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนแล้วไง เมคินยักไหล่พร้อมกับพูดว่าเธอก็ตอบว่าอยู่ที่สระว่ายน้ำกับทิชาแล้วมันยังไงกันล่ะพูดโยกโยอยู่ได้อินทัศน์ยังคงไม่เข้าใจว่าเพื่อนรักของเขากำลังโมโหเรื่องอะไรกันแน่ก็ยายจอมยุ่งบอกกับฉันว่าเขาเจอหนุ่มหล่อหุ่นดีก็เลยขอวางสายก่อน เพราะถ้าจะดูผู้ชายไปด้วยคุยโทรศัพท์กับฉันไปด้วยเขาบอกว่ามันไม่สะดวกอินทัศน์หัวเราะชอบใจกับคำตอบที่เขาได้ยินจากปากของเมกิน ที่แท้นายก็ไม่พอใจที่ธัญญาหันไปให้ความสนใจผู้ชายอื่นนี่เอง อินทัศน์พูดพร้อมกับหัวเราะไม่หยุดจนเมกินต้องเบรกอ้าวขำเข้าไปมันน่าขำตรงไหนนายถึงได้หัวเราะมากมายขนาดนี้ ก็จะไม่ให้ฉันขำได้ยังไง นายไม่เคยมีอาการแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลยที่สำคัญฉันว่านายโดนธัญญาหลอกแล้วล่ะธัญญาจะมาหลอกฉันเรื่องอะไรเมกินถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด อ้าวก็เรื่องที่มีผู้ชายหล่อมาว่ายน้ำด้วยไงนายก็น่าจะรู้นะว่าปกติสระว่ายน้ำนั้นไม่ค่อยมีคนลงไปว่ายสักเท่าไหร่ แต่วันนี้อาจจะมีก็ได้และถ้ามันเป็นความจริงแล้วก็ป่านนี้ไอ้หนุ่มคนนั้นมันคงนั่งดูธัญญากับทิชาเพลินไปแล้ว อินทัศน์คิดภาพตามคำพูดของเพื่อนรักเออจริงด้วยแบบนี้ก็แย่นะสิแย่ยังไง เมกินเอ่ยถามด้วยความแปลกใจก็นายลองคิดดูนะมีผู้ชายคนอื่นมานั่งมองรูปร่างอันเซ็กซี่ของธัญญากับทิชาในชุดว่ายน้ำทูพีซ โอ้ยไม่อยากจะคิดเลย ที่นายพูดมาเพราะอิจฉาไอ้หนุ่มคนนั้นใช่ไหมก็เออนะสิเฮ้ยไม่ใช่ซะหน่อยแต่อย่างน้อยฉันก็เคยเห็นพวกเธอในชุดว่ายน้ำก็แล้วกันมีแต่นายนั่นแหละที่ไม่มีบุญได้เห็นจะบอกให้นะ ธัญญาน่ะเซ็กซี่มากนี่ถ้าฉันไม่ชอบทิชามาก่อนแล้วก็ฉันก็คงจะจีบเธอว่ะ น้อยๆหน่อยนายห้ามจับปลาสองมือนะโว้ย หวงเลยสิ ดีแล้วล่ะที่คิดได้แบบนั้นแล้วนายก็อย่ามัวแต่รอช้าอยู่ล่ะเดี๋ยวจะโดนคนอื่นตัดหน้าไปถึงตอนนั้นฉันจะสมน้ำหน้านายเพราะว่านายมันมัวแต่เล่นตัวอย่างฉันต้องให้นายมาสอนเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ เรื่องอื่นน่ะอาจจะไม่ต้องแต่ว่าเรื่องของผู้หญิงน่ะฉันมือโปรกว่านายเยอะ อินทัศน์พูดในขณะที่เมคินหุนหันวิ่งออกไปจากห้องประชุมโดยที่ไม่พูดไม่จาทำให้อินทัศน์อุทานออกมา อะไรของมันวะไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนี่นาชักจะเพี้ยนขึ้นทุกวัน แล้วอินทัศน์ก็รีบวิ่งตามเพื่อนรักออกไปเช่นกันเพราะพอจะเดาได้ว่าเมคินกำลังจะไปไหน ในขณะที่นั่งอยู่ในรถนั้น อินทัศน์ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม ธัญญาทำให้นายอาการหนักได้มากขนาดนี้เชียวเหรอ จริงสิ พูดถึงธัญญาฉันมีเรื่องที่จะต้องไปจัดการเธอเหมือนกัน เรื่องอะไร เมคินถามด้วยความสงสัย แต่ไม่ได้หันมามองเพื่อนรักที่นั่งอยู่ข้างตัว อินทัศน์เริ่มสาธยายให้เขาฟัง นายรู้ไหมว่าแฟนของนายน่ะแสบมากแค่ไหน แล้วเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเขาเมื่อคืน ก็ถูกถ่ายทอดให้เพื่อนรักฟังโดยไม่ปิดบัง คราวนี้ก็ถึงทีที่เมคินจะเป็นฝ่ายหัวเราะเยาะบ้าง นายจะหัวเราะอะไรนักหนา มันน่าขำตรงไหน ทำไมจะไม่ขำ ลองคิดดูนะว่า นายเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องผู้หญิง แต่กลับเสียท่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง แถมยังโดนเตะพามาเขาอย่างจัง และจะไม่ฉันขำได้ยังไง ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับนาย ถ้าฉันไม่ได้ยินจากปากของนายเองแล้วก็ ฉันไม่มีทางเชื่อเด็ดขาด แต่พูดถึงความแสบของธัญญาแค่นี้เป็นอย่างน้อยไป อินทัศน์ขมวดคิ้วถาม พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ก็เมื่อคืนยายตัวแสบถามฉันว่าฉันเป็นแมนเต็มร้อยหรือเปล่า แค่ถามเนี่ยนะที่นายบอกว่าแปลก มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ เธอยังทำท่าอวดดีมายั่วยวนฉัน แล้วสำเร็จไหม เมกินรีบโวยวายใส่อินทัศน์ทันทีที่ฟังจบ ฉันไม่ใช่นายนะเว้ย จึงได้ผลีผลามฟันไม่เลือก นายก็พูดเกินไป เดี๋ยวนะ นายพูดแบบนี้ แปลว่าธัญญาก็รอดตัวไปใช่ไหม ธัญญายังไม่เคยกับเรื่องแบบนี้หรอก แต่ชอบทำท่ากากันเบนนั่นเอง ฉันว่าธัญญาเป็นคนเปิดเผยดี เธอชอบนายก็แสดงให้รู้ว่าชอบนาย เมื่อเมคินและอินทัศน์กลับมาถึงที่พัก พวกเขาก็รีบเดินตรงไปที่สระว่ายน้ำทันที แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแม้แต่ณัฐิชาหรือธัญญา เมคินได้สอบถามพนักงานที่ประจำอยู่ที่สระว่ายน้ำว่ามีใครลงมาว่ายน้ำก่อนหน้านี้หรือไม่ คำตอบที่เขาได้รับทำให้รู้ว่าตนเองนั้นถูกธัญญาหลอก เมคินถึงกับหงุดหงิดจนอยากจะจับยายตัวแสบมาตีก้นซะให้เข็ด โทษฐานที่กล้ามาหลอกเขา อินทัศน์ได้แต่หัวเราะกับความแสบซ่าของธัญญา เราจะเอาไงต่อดี ขึ้นไปบนห้องของฉันก่อนละกัน ฉันคิดว่าตอนนี้ทิชาน่าจะอยู่ที่ห้องพักของธัญญา อินทัศน์พยักหน้า ก่อนจะเดินนำเมคินตรงไปที่ลิฟต์เพื่อขึ้นไปยังห้องพักของเมคิน แต่เมื่อถึงห้องของเมคิน ก็เลือกที่จะเดินไปเคาะประตูห้องพักของธัญญาแทน ยืนรออยู่สักพัก ธัญญาก็เดินมาเปิดประตูห้อง คุณเองเหรอคะเมฆ สวัสดีค่ะคุณทัศน์ เข้ามาข้างในก่อนสิคะ ธัญญาพูดด้วยรอยยิ้มที่สดใส เมื่อสองหนุ่มเดินเข้าไปในห้องพักของหญิงสาว ก็พบณัฐิชานั่งอยู่ภายในห้องนั้นด้วย ณัฐิชาเอ่ยทักทายสองหนุ่มตามปกติ ผิดกับธัญญาที่ดูจะพึงพอใจที่เห็นเมคินมาเยือนถึงห้องพัก ทำไมวันนี้คุณถึงกลับเร็วนักล่ะคะเมฆ คุณบอกฉันเองไม่ใช่เหรอคะว่ามีงานที่ต้องทำอีกมาก ที่เราสองคนมาที่นี่ ก็เพราะว่าเราจะมาจับโกหกเด็กเลี้ยงแกะคนนี้ต่างหาก เมกินพูด พร้อมกับเอานิ้วจิ้มไปที่หน้าผากของธัญญาเบาๆ โกหก ฉันไปโกหกอะไรคุณคะ อย่ามากล่าวหากันโดยไม่มีหลักฐานนะคะ ก็โกหกว่ามีหนุ่มหล่อรูปร่างดีมาว่ายน้ำอยู่ที่นี่ไง ผมไม่เห็นมีใครสักคน แม้แต่คุณกับทิชาเองก็ไม่ได้ลงไปว่ายน้ำด้วยซ้ำ แบบนี้ไม่ให้เรียกว่าเด็กเลี้ยงแกะ แล้วจะให้เรียกว่าอะไรไม่ทราบ ธัญญาทำหน้าทะเล้นใส่เขา ดูคุณจะมั่นใจมากเลยนะคะว่าฉันโกหกคุณ แต่คุณเข้าใจถูกต้องค่ะ ไม่มีผู้ชายหล่อที่ไหนหรอกค่ะ ฉันก็แค่อยากจะรู้ว่าคุณจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อรู้เรื่องนี้ คุณก็เลยโกหกผมว่ามีหนุ่มหล่อรูปร่างดีมาว่ายน้ำอยู่กับคุณที่นี่งั้นสิ เธอพยักหน้าให้เขาพร้อมกับรอยยิ้มอันสดใส ใช่ค่ะ แต่ฉันก็ดีใจนะคะที่คุณรีบกลับมา ถึงแม้ว่าจะเป็นการกลับมาจับโกหกฉันก็ตาม คุณสองคนกินมื้อเที่ยงกันมาหรือยังคะณัฐิชาถาม และอินทัศน์ก็เป็นคนตอบคำถามนั้น ยังเลย และผมก็กำลังหิว คุณมีอะไรให้ผมกับเมฆกินบ้างไหม มีค่ะ เราสองคนซื้อกลับมาเตรียมไว้ให้พวกคุณ จากนั้นสองสาวก็ช่วยกันจัดอาหารให้สองหนุ่มกิน เป็นอันจบการสนทนาเรื่องเด็กเลี้ยงแกะของสองหนุ่มสาวไปโดยปริยาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ และกลับมาพบกับเรื่องวุ่นๆของสองสาวพัซเซิลเกิร์ลและบอสหนุ่มทั้งสองของเธอได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ